นี่ห้องแรกห้องการนาในห้องน้นดีสิกว่านห้องน้ำห้องนห้องอาบน้ำห้องน้ำในห้องนอนในตัวอันนี้ห้องน้ำในห้องหนึ่งแต่อยู่ห้องนอกแล้วก็นี่ห้องนอนในห้องหนึ่งมีคอนเซ็ตด้วยคอนเซ็ปตอยู่ข้างใน One, Very sure. This is, oh, is yeah. I'm I'm Perfect. Very perfect. Where is this? Mm -hmm. Do I oh, this Because Another broker, she another, broker bring another client, just so, hey, yeah. yeah. Oh, no, the

23%้วพื้นแล้วข้างล่างคือเป็นเอ่อละหลอดเป่นะครับไม่เป็นระพ์ทเนตนหมดเลยยังไม่ดูอีกแนแไอ้คนจริงมีอยู่ไหมนาขีแล้วชั้นล่างนี่คือยังทำอยู่เลยไม่ใช่เหรอใช่ยังทำอยู่หมดเลยใครอยู่อ่ะเลวิงยังไม่มีคนอยู่เลยสามชั้นหรออืมอ๋อโอเคมีชั้นสอง